ตรียมพบกับการแข่งขันประกวดแต่งรถ Hilux RevoD Z Edition ในอาชีวะท้าแต่งแซดกับ Hilux RevoD Z Edition ปี 2
ถึงเวลาแล้วครับที่ผมหนุ่มเม้งจะต้องมารักษาแชมป์
น้องๆทีมไหนที่อยู่ทีมพี่เตรียมฉลองแชมป์ไว้ได้เลยนะครับ
การแต่งล้อเสริมอะไหล่ใส่ part ยังไงผมก็เบอร์หนึ่ง
ถ้าพูดถึงคำว่า Revo Z Edition พี่มีชื่ออยู่อันดับหนึ่งแน่นอน
หาไม่ได้อีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆ 5 ทีมสุดท้ายที่ได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงจากนักแข่ง
สมัครและส่งผลงานง่ายๆที่ Google Form หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นตอนจบ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @RevoDContest
ใครคิดว่าเจ๋ง ใครคิดว่าแซดมาเจอกับผม
ไม่แน่นะครับ คนที่คว้าทุนการศึกษากว่า 200,000 บาทอาจจะเป็นคุณ
แล้วเจอกันครับ
ห้ามพลาดอาชีวะทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ในอาชีวะท้าแต่งแซดกับ Hilux RevoD Z Edition ปี 2 รับทุนการศึกษารวมกว่า 200,000 บาท สมัครได้แล้ววันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 67 อาชีวะท้าแต่งแซดกับ Hilux RevoD Z Edition ปี 2